โจรแสบควงปืนบุกชิงทองในห้างโลตัสสาขาไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี กวาดทองคำรูปพรรณไปกว่า 30 บาท ก่อนเผ่นหนีลอยนวล เมื่อเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้ 20 มกราคม 2567 เกิดเหตุคนร้ายชิงทอง ที่ร้านทองภายในห้างโลตัสสาขาไชยา อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด พบว่าก่อนเกิดเหตุมีคนร้ายเป็นชายวัยรุ่น 2-3 คน สวมหมวก สวมแมสสีดำปิดบังใบหน้า เดินถือปืนเข้ามาที่เคาน์เตอร์ร้านทอง แล้วพูดจาข่มขู่พนักงาน ขณะที่อีกคนได้กระโดดขึ้นไปบนเคาน์เตอร์ แล้วได้ดึงสร้อยข้อมือหนักประมาณ 1 บาท ที่แขวนอยู่ในตู้กระจกจำนวนหลายเส้น ก่อนวิ่งหนีออกจากห้าง และขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไป เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบพื้นที่ และเก็บลายนิ้วมือ พร้อมเก็บภาพจากกล้องวงจรปิด และสอบปากคำพนักงานภายในร้านทอง เพื่อที่จะหาข้อมูลหาหลักฐาน เร่งจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด